ไปไหนนิวนั่งนี้มา
สวัสดีค่ะอาตุ๋ย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ้อ น้องแอน
ค่ะ
ในอาทิตย์ที่ผ่านมานี้คุณครูไม่เข้าบ้านไม่ได้เข้ามาเลยแต่มีคนคนหนึ่งเข้ามาในบ้าน
อืม อืม
นั่นคือศิลปินที่น้องแอนชื่นชอบคือ
ใช่ค่ะ พี่เจนนิเฟอร์คิมค่ะ
ค่ะแล้วไม่ทราบว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น น้องแอนถึงร้องไห้ตลอดที่คุยกัน
มันคือที่แอนได้รับคอมเมนต์มาเนี่ย <coughs> ที่แอนได้รับคอมเมนต์มาเนี่ยค่ะแอนก็ไม่ได้เศร้าเสียใจจนขนาดกดดันแต่คือในหัวเราคิดอยู่ว่าจะทำยังไงให้มันออกมา
ค่ะ อืม
ที่เป็นเรามากที่สุดจนคนที่เขาเป็นศิลปินที่เราชื่นชอบมาอยู่ตรงหน้าแล้วเขาพูดในสิ่งที่ใจเราคิดมันตรงกันพอดีมันก็เลยแบบ
อืม
ถูกแล้วแหละ
ค่ะ
มันก็เลยอะไรที่ตันๆอยู่มันก็เลยปล่อยออก
แต่น้องแอนรู้ไหมคะว่ามีหลายๆคนที่เขาเชียร์น้องแอนอยู่แล้วเขาก็รู้ว่าน้องแอนเป็นตัวของตัวเองมากนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรืออะไรก็ตามวันนี้ก็เลย คิดว่าน้องแอนคงจะทำให้เขาภูมิใจได้ด้วยเพลง
ค่ะ เบอร์นี้ไม่มีคนของเธอค่ะ
นะคะจากน้องแอน V10 ค่ะ
ค่ะ เขาเป็นพิธีกรเก่านะคะ
พิธีกรเก่า แอนเอ้ยตอนนี่นี่เนาะ
เขาผิดปะล่ะ
ถูกแล้ว
เออ
มาข้างนี้มา อ่ะเปิดเลย
รู้ตัว ว่าทำไม่ค่อยงามเท่าไร แค่เพียงของใจอยู่ว่าใคร โทรมาถามว่าใคร เรื่องอะไรเขาก็เลี่ยงไปฉันมันก็ค้างคา อยากพูดให้ชัดเจน เรื่องงานไม่คุยที่ทำงานหรือไง ต้องโทร ปรึกษากันวุ่นวายเช้าเย็น ต้องหลบไป ต้องแอบไปยืนคุยตั้งไกลคบมาก็เพิ่งเป็น ฉันเลยอดไม่ไหว ถ้าไม่คิดก็แล้วไปฉันคุยได้ทั้งวันเว้นเพียงแต่เธอคิดการใหญ่กว่านี้ โทษทีบอกไว้เลยว่าบ้านนี้ไม่มีคนของเธอ อย่าให้ระคายว่าเธอกำลังไม่เกรงใจ คนรักเขาอยู่ข้างๆกันถ้าคิดทำอย่างนั้นมันก็กล้าไป อย่าทำให้ฉันร้ายจำไว้หากไม่มีใครตายอย่าโทษ แค่กลัว เพื่อเธอไม่รู้ตัว เท่าไร เพลอลืม ว่าใครเป็นของใคร ขึ้นมาเห็นหยอกกันเห็นผูกพันเกินกว่าเพื่อนกันฉันทนมาหลายครา อยากพูดให้ชัดเจน ถ้าไม่คิดก็แล้วไปเชิญคุยได้ทั้งวันเว้นเพียงแต่เธอคิดการใหญ่กว่านี้ โทษทีบอกไว้เลยว่าเบอร์นี้ไม่มีคนของเธอ อย่าให้ระคายว่าเธอกำลังไม่เกรงใจ คนรักเขาอยู่ข้างๆกันถ้าคิดทำอย่างนั้นมันก็กล้าไป อย่าทำให้ฉันร้ายจำไว้หากไม่มีใครตายอย่าโทษ โทษทีบอกไว้เลยว่าเบอร์นี้ไม่มีคนของเธอ อย่าให้ระคายว่าเธอกำลังไม่เกรงใจ คนรักเขาอยู่ข้างๆกันเรียนสูงขนาดนั้นควรจะต้องอายอย่าทำให้ฉันร้ายจำไว้หากไม่มีใครตายอย่าโทษ จำไว้คนที่แย่งแฟนใครห้ามโทษ ร้องต่อเลยค่ะ
<laughs>